ดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Missus Anna a Happy Lady นะคะ วันนี้แอนจะพาเพื่อนๆขึ้นรถแท็กซี่ค่ะ เมื่อเวลาเรากลับมาจากต่างประเทศ เวลาเราไปเที่ยวหรือเราเดินทางไปไหนไกลๆใช่ไหมคะ เรากลับมาถึงบ้านเราแล้วที่สนามบินสุวรรณภูมิ ไม่ว่าจะดึกดื่นเที่ยงคืนขนาดไหน เราก็มีแท็กซี่รออยู่ค่ะ แต่แอนจะพาเพื่อนๆไปหาแท็กซี่ที่ราคายุติธรรมที่เราไม่โดนชาร์จ ที่เราไม่โดนโกงนะคะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ เพื่อนเดินออกมานะคะ ให้เพื่อนๆลงไปที่ชั้นหนึ่งค่ะ ชั้นหนึ่งจะเป็นชั้นล่างสุดนะคะ จะมีลานชลาจอดรถแท็กซี่มากมายเลยค่ะ เป็นร้อยๆคันรอเพื่อนๆอยู่นะคะ ลงไปข้างล่างค่ะ เมื่อเดินลงมาแล้วนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ จนเห็นลานที่เขาต่อแถวเข้าคิวที่จะรอเรียกรถแท็กซี่นะคะ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีคนต่อแถวถ้ามันลงมาช่วงนั้นเพื่อนจะเห็นมองเห็นตู้ค่ะ แล้วก็จะมีพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะเขาบอกเขาว่าเราจะเรียกแท็กซี่ เดี๋ยวน้องพนักงานก็จะมาช่วยกดค่ะ มาดูกับเรานะคะ ตรงจุดนี้นะคะ เพื่อนๆจำภาพให้ดีนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆจะได้แท็กซี่ราคายุติธรรมค่ะ พี่ๆเขาจะกดตามมิเตอร์นะคะเมื่อเพื่อนๆได้กระดาษจับมาจากตู้ตรงนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเดินไปที่หมายเลขตามคิวนะคะ พี่แท็กซี่จะจอดรถรออยู่นะคะ ถ้าเพื่อนได้หมายเลขหนึ่งเพื่อนๆก็ไปตรงที่หมายเลขหนึ่งก็แท็กซี่ตรงนั้นก็จะรออยู่นะคะ กระดาษใบนี้มีความสำคัญค่ะ เพราะว่าจะเขียนชื่อ เขียนหมายเลขโทรศัพท์ เขียน number รถ เขียนข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับคนขับแท็กซี่นะคะ แล้วก็หมายเลขของรถค่ะ ถ้าคุณพี่แท็กซี่เขาไม่น่ารักกับเพื่อนๆ เพื่อนก็สามารถโทรแจ้งโทรร้องเรียนได้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้แอนได้มาจากพี่แท็กซี่ที่เขามาส่งแอนเองค่ะ แอนโชคดีแอนได้ลุงแท็กซี่ที่ใจดีน่ารัก แล้วก็ซื่อสัตย์ค่ะ ราคาแท็กซี่นะคะ จะตามมิเตอร์ แล้วก็จะบวกด้วยค่าธรรมเนียมสนามบินอีก ห้าสิบ บาทนะคะ กระเป๋านะคะ ถ้ามีขนาด ยี่สิบหก นิ้วขึ้นไปนะคะ จะต้องจ่ายค่าบริการอยู่ที่ใบละ ยี่สิบ บาทค่ะ แต่ว่าแอนว่าตรงนี้เพื่อนๆไม่มายกันหรอกค่ะ ถ้าเจอพี่ๆแท็กซี่ดีใจดีน่ารักอยู่แล้ว เราก็ติปอยู่แล้วค่ะ เราไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าแอนไม่อยากให้เพื่อนๆเจอแท็กซี่ที่เขาโกงราคาเขาเรียกราคาสูงๆแล้วไม่น่ารักกับเพื่อนๆแอนเลยต้องมาทำคลิปนี้ค่ะ เพื่อที่ให้เพื่อนๆโชคดีได้เจอพี่แท็กซี่ที่น่ารักที่ใจดีแล้วก็บริการด้วยน้ำใจนะคะแอนก็กังวลอยู่นะคะว่าแท็กซี่สนามบินสุวรรณภูมิจะมีปัญหาไหมเพราะเคยได้ยินข่าวมาค่ะ ก็กังวลอยู่ พอแอนลงมาแอนก็ถามน้องเจ้าหน้าที่ที่ข้างในค่ะว่าแท็กซี่โอเคไหมน้องๆที่อยู่ข้างในสนามบินก็แนะนำว่าโอเคค่ะ ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ เพราะนั้นแอนก็เลยทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้สบายใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศไม่ได้กลับเมืองไทยนานๆแล้วไม่ต้องกังวลแล้วนะคะราคาแท็กซี่ที่วันนั้นที่แอนต้องจ่ายนะคะ จะอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าบาทค่ะ คุณจิโนก็ให้ทิปแถมอะไรไปก็ให้ หกร้อย กว่าบาทค่ะ เราก็สบายใจค่ะ แต่ว่าถ้าเราโดนแท็กซี่เรียกแอนโดนเรียกเป็นพันเลยนะคะ แอนก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆไปตรงจุดที่แอนแนะนำนะคะ ราคาลงมาเท่าตัวเลยค่ะ คราวนี้เพื่อนๆอยากจะทิปเท่าไหร่ก็แล้วแต่เพื่อนๆสบายใจเลยนะคะ ก็ขอฝากพี่ๆแท็กซี่ทุกท่านนะคะ เพราะพี่ๆเป็นหน้าด่านที่รอต้อนรับ แขกบ้านแขกเมืองหรือว่าคนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศ ขอให้พี่ๆทุกคนได้ทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์แล้วก็ดูแลแขกบ้านแขกเมืองของเราทุกท่านนะคะ พี่ๆแท็กซี่คนไหนที่ทำดีอยู่แล้วขอให้มีความสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะเฮงๆรวยๆด้วยกันนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่ยังเกเรอยู่ขอให้ปรับตัวนะคะ ขอให้ช่วยกันดูแลผู้โดยสารดูแลแขกบ้านแขกเมืองของเราให้ดีค่ะ ให้ใครๆได้ชื่นชมว่าประเทศไทยเรามีแต่คนซื่อสัตย์มีแต่คนน่ารักนะคะ เพราะว่าพี่ๆเป็นหน้าด่านเป็นด่านแรกถึงการต้อนรับ ชาวต่างชาติเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ ไหนมาไหนนะคะ ก็ต้องมีพี่แท็กซี่เนี่ยค่ะ ที่คอยดูแลและคอยบริการ พาเที่ยวพาไปไหนมาไหนนะคะ ให้เขา พูดถึงด้วยความชื่นชมว่าประเทศไทยเรามีแต่คนน่ารัก มีแต่สิ่งที่ดีงามค่ะ คลิปนี้แอนก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่จะพอแนะนำให้เพื่อนๆ จะได้สบายใจเวลาเรากลับมาบ้านนะคะ ในวิธีการเรียกแท็กซี่ แล้วก็เป็นคลิปที่สื่อสื่อคุยกับพี่แท็กซี่นะคะ ในฐานะผู้โดยสารคนหนึ่งค่ะ ที่เดินทางกลับมาบ้าน ขอให้พี่ๆช่วยกันดูแล ผู้โดยสารแล้วก็นักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะสำหรับคลิปนี้แอนขอลาไปก่อนค่ะขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ บุญรักษาคุณพักมองเพื่อนทุกคนค่ะ อย่าลืมติดตามแอนนะคะ ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยกดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ